ครับสวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC น้องอิงสู้คู่สู่คนครับ น้องอุ๋งอิ๋งมีเรื่องให้ขนลุกอีกแล้วครับเชื่อว่า พ่อแม่ FC ทุกคนได้เบิ่งต้องมีน้ำตาไหลแน่นอนครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจาก ศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะครับเนาะกะ ไปรับชม คลิปกันเลยครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับไอ้ เล่าสู่ฟังหน่อยคือ ทำไมถึงได้โทรหาผม
วันแรก
ครับผม
เข้าโรงพยาบาลที่ 30ค่ะ
ครับผม
ก็เข้าห้อง ICU พักฟื้น
พักฟื้น
จ้ะ ทีนี้หมอบอกว่าให้หาถัง
ให้หาทางออกซิเจนครับผม
ทีนี้ก็หาไม่ได้
หาไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเงินมาจำเขา
ใช่ค่ะทีนี้
มาจำตอนนั้นเราว่าจำไปเท่าไหร่นะหมื่นกว่าบาทเนาะหมื่นกว่าบาทครับนี่แหละครับ
หมื่นกว่าบาท ทีนี้ ป้าก็บอกว่าบอกคุณหมอเนาะ
ครับ
บอกกับพยาบาลว่ายังไม่มีทีนี้
ยังไม่มีครับ
ภายในวันเดียวเขาจะมาถาม6 รอบ
อ๋อว่าเราให้เราย้ายออกเพื่อ
ให้หาถัง
ให้หาถังออกซิเจนครับ
ค่ะ ก็เลยบอกว่า ป้าไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
พูดถึงเรื่องนี้มัน
อืม
ไม่รู้
ครับ
มัน คือพยาบาล5-6 คนน่ะ
ครับ
วันหนึ่งเขาจะมาถามเรื่องถังว่า
ครับ ครับ
เตียงอื่นๆเขาหาได้แล้วนะแต่เตียงนี้พยาบาลมาบอกเป็นเตียงแรกเลยนะ
อือฮึ อือฮึ
ทำไม
อือฮึ
ทีนี้
ครับ
ก็ผ่านมาเรื่อยๆ
ครับ
จนมาถึงวันที่ 26 ไม่ใช่วันที่ 16 ค่ะ16กดดันอันนี้คือกดดันสุดๆเลย
อือฮึ ที่ วันที่16 ครับ ครับ
ก็ ถ้าไม่คิดถึงคนนี้ก็เกือบกระโดดตึกที่โรงพยาบาลเลย
ครับ อืมครับ
เพราะไม่มีทางไง
แล้วทำไมถึงได้คิดถึงพวกเราครับ
อุ๋งอิ๋งค่ะ
อุ๋งอิงครับนี่ครับพี่ครับอุ๋งอิงเราเป็น
ค่ะ ก็เป็น ค่ะ ก็เลย
ทำไมคิดถึงน้องอุ๋งอิงครับ
จับโทรศัพท์แล้วก็ดูรูปเขา
ครับ อ๋อดูรูปเขา
ว่า ทำไมเขานอนอยู่ในคอกวัวยังมีคนช่วยเขาได้เลย
ครับ
แล้วป้าล่ะชีวิตแม่ทั้งคนไปหาลูกชายคนที่สองเขาบอกว่าเงิน
อืม ครับ
5,000 6,000 ไว้ซื้อข้าวกินดีกว่า
อืม
ไม่ต้องหรอกเรื่องทั้งน่ะปล่อยเลย
ครับ ครับ
ก็เลยก้มดูแต่อุ๋งอิงอุ๋งอิง
ครับ
จะโทรเบอร์ไหนหาอุ๋งอิง
ครับ
ก็เลยลองดูศรีสะเกษ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โทร2 รอบ
อืมครับ
ช่วงโทรนั้น นั่งมอไซค์กับลูกสะใภ้
ครับ
ไปที่อนามัยบ้านใจดี
ครับ
ค่ะ ไปก็ไม่ได้
ครับ
ทีนี้กลับมาถึงครึ่งทางที่บ้านใจดีก็เลย
ครับ ครับ
ขออนุญาตเรียกพ่อค่ะเห็นสายโทรเข้าเลย
ครับครับ ครับผม ครับ
อันนั้น ลงจากรถมอเตอร์ไซค์เลย
ครับ
ร้องไห้นั่งร้องไห้กับลูกสะใภ้น่ะ
ครับ
ก็ถามลูกสะใภ้ว่ามันเรื่องจริงใช่ไหม
ครับ
ถามลูกน่ะที่แม่ได้ยินคือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงหมายความว่าคือ
คือ พ่อช้างจะช่วยจริงๆไหมเรื่องถังน่ะคือไม่คิดไม่ฝัน
อ๋อครับผม ครับ
ว่าพ่อช้างจะช่วยจริงๆไหมเรื่องถังนี่
ครับ ครับ
ลูกสะใภ้ก็บอกจริงแม่
ครับ
ก็ทีนี้ก็มาที่คลินิกก็ร้องไห้
ครับ ครับ
คือมันเหมือนเรานอนฝันน่ะ
ครับ
เหมือนไม่จริงน่ะ
ครับ
ก็เลยคุยกับไอ้ ที่คลินิกน่ะ
ครับที่คลินิกครับ
ค่ะ ว่า ป้าฝันไปหรือเปล่า
อือฮึ
ว่างี้เขาบอกไม่ได้ฝันเขาจ่ายเงินให้แล้ว
ครับ ครับเพราะว่าตอนนั้นเนาะคือไอ้พอทางนี้มันอยากได้ถังนะประมาณสองถังก็ประมาณเราคิดก็10,000
จ้า
กว่าบาทเนาะ
จ้า
แล้วก็คืออย่างถังนี่ครับคือว่าพอเลิกใช้แล้วถ้าคุณยายหายแล้วเขาก็จะคื
จ้า จ้า
นถังไปที่นู่นแล้วเขาจะคืนเงินให้ผม
คืนถังแล้วก็เงินก็จะโอนใจใช่ค่ะ
ครับผมก็ออกจ่ายแค่ค่าออกซิเจนให้คุณยายแค่นั้นเองก็ไม่กี่ตังค์ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ ทีนี้
ครับ
คุณหมอก็ถามว่าแต่เงินต้องคืนเจ้าของไม่เป็นไร
ครับ
ขอให้ชีวิตแม่รอดก็พอได้พูดคำนี้
อือฮึ ครับเราต้องการแค่ออกซิเจนกับถังมาแบบนี้ครับ
ใช่ ต้องการถังแค่ถัง
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับคือเรื่องราวว่าทำไม
เหมือนฝันเลย
อุ๋งอิงเกี่ยวกับอะไรกับเคสนี้ครับเพราะว่า
ค่ะ ก็เปิดดูองอิงเราจะติดต่อยังไง
อืมครับ ครับ
ก็พยายามอยู่ครึ่งชั่วโมงกับองอิงนี่
ครับ ครับ
คือเราจะโทรไปเบอร์องอิงโทรเบอร์ไหนคือมันคิดไม่ออกไง
ครับ
แต่พอดีศรีสะเกษมันจะมีเบอร์ขึ้น
ครับ
ก็เลยลองไปเลย
ครับก็เลยลองมาเลยครับผม
ค่ะก็เลยได้ก็เลย ทุกวันนี้ยังคิดเหมือนฝัน
ครับ
เหมือนไม่ใช่เรื่องจริง
ครับ นะครับก็คือส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ช่วยที่เราช่วยได้ครับพี่น้องครับภาคกบอลในซอยเป็นลายอีกอย่างครับ
จ้ะ ค่ะ และนี่ก็ นี่ค่ะถัง
ครับนี่ถังก็อันนี้สองถังก็ยังอยู่นะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะสองถังค่ะ ก็ ค่ะก็ตอนแรกก็ไปเปลี่ยนร้านตรงนี้
ครับ
ถังหนึ่งก็ได้1 วันวันละ 300 ค่ะแต่ถ้าโรงพยาบาล
อ๋อวันละถังอ๋อครับก็ ครับ
เติมฟรี
อ๋อมันเติมฟรีแต่ว่ามันนี่มันใกล้
แต่มีเฉพาะวันพุธค่ะไม่มีเฉพาะวันพุธ
อ๋อ เขาให้ฟรีวันพุธ
ค่ะเพราะว่าอำเภอมีหลายตำบล
อ๋อ ครับ ครับ
อำเภอหนึ่งมี
อ๋อว่าผู้ป่วยเขาก็เยอะเนาะเขาก็ต้องบริหารจัดการแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ จะได้เฉพาะวันพุธวันเติมฟรี
อ๋อครับ ยังไงก็อันนี้นะครับ
ค่ะ
แฟนคลับน้องวีครับก็คือบางคนผมโพสต์ที่ไปเมื่อกี้เขาก็เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือไม่โพสต์ให้ละเอียดครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เลยมาเฉลยกันไม่ใช่มาเฉลยก็คือผมก็เพิ่งมานี่แหละครับก็เพิ่งมาเหมือนกันว่ายังไงแต่ว่าผมดูเรื่องราวครับส่วนน้องวีเพื่อนก็รู้เรื่องแล้วนะครับว่าก็มีคิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เพื่อนเป็นแฟนคลับน้องหญิงก็อยากให้
ค่ะ จ้ะ
เขาเห็นผมที่ไปทำช่วยคุณยายบ้านนาใช่ไหมครับ
จ้าใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับเพื่อนก็เลยคิดว่าครั้นี้ก็ ประมาณนี้ก็ให้ช่วยเราบ้างได้ไหมแต่ว่าก็ไม่เยอะมากมายก่ายกองอะไร
ค่ะ ค่ะ
ในความคิดผมนะครับผมก็เลยบริหารจัดการให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ น้องขอบคุณแฟนคลับน้องหญิงเห็นแต่ผมแบบขอบคุณ
ก็
น้องหญิงแฟนคลับเพื่อนสงสัย
ป้าต้องขอขอบคุณน้องอุ๋งอิงที่เป็นแรง
ครับ แรงใจ
ใจแรงบันดาลให้ป้า
นึกออก
มัน
มันนึกอะไรไม่ออกอย่างน้อยก็คือ
คือมัน
มัน
ชีวิตแม่ค่ะ
ครับอืม
คือ
เราก็นึกถึงใครไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไมคิดถึงน้องอุ๋งอิ๋ง
ไปดูตั้งแต่เขาไปสมัครค่ะ
อ๋อมาถึงว่าติดตามน้องอุ๋งอิ๋งครับ
ตอนที่เขาไปสมัคร
คิดว่าเขาต้องช่วยเราเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น
ค่ะตอนนั้นเราไปอยู่กับต๊อบใช่ไหม
อือ
เนาะ เราไปอยู่กับต๊อบที่ทุ่งนาตอนนั้นเราไม่มีบ้านค่ะตอน
ครับ ครับ อ๋อตอนนี้คือบ้านเช่าหรือบ้าน
ค่าบ้านเช่า
อ๋อบ้านเช่าครับ
ลูกชายออกให้ค่ะเขาจะจ่ายให้
อ๋อ อ๋อลูกชายจ่ายให้ครับอันนี้ก็ยังพอช่วยเหลือกันได้เพียงแต่ว่าเราขาดเงินที่จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปเอาถังออกซิเจนนี้ออกมา
ค่ะ
ครับมันก็หมื่นกว่าบาทครับบางทีอย่างว่าอะไรครับพี่น้องครับเพราะว่าบางทีเงินหมื่นเงินพันบางคนมันก็ไม่มีนะครับอย่าง น้องหญิง มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องช่วยอย่างนี้ครับแล้วก็ส่วนผมเองก็ซื้อเก็บสร้างบ้านครับแล้วก็คิดว่าแบบมันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรสำหรับเราแต่ครับมันพอช่วยเหลือกันได้แต่ผมเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอีกอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้าจ้า
ครับแต่ช่วยกันได้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวขออนุญาตไปคุณยายพูดได้ไหมเราจะติดเชื้อกับคุณยายหรือเปล่าหรือคุณยายจะติด
ได้ค่ะ ได้ค่ะ คุณยายโรคหัวใจล้มเหลว
ล้มเหลว
ค่ะ
เขาพูดได้หรือไม่ได้
พูดได้ ถ้าไม่เหนื่อย
ถ้าไม่เหนื่อยอ้อไปดูคุณยายนิดเดียวเนาะ
ค่ะเข้าได้ ค่ะ
ครับอ่ะ
ไหว้ด้วยลูก
ไปดู
ไหว้ไปทางกล้องค่ะ นี่กล้องอยู่นี่ลูก
อ้าวขอบคุณแฟนคลับน้องหญิงเพื่อนหน่อยลูก
อ่ะสวัสดีด้วยลูกนี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อ่ะ มา
อันนี้มาฝากคุณยาย
ดูของ น้องเหนือเอาของมาด้วยลูก
เอาลูกเอาผลไปฝากคุณยายนะเอาไป
แม่ พ่อช้างที่ช่วยชีวิตแม่นี่แหละ
คุณยายไม่ต้องตื่นมาสวัสดีครับ
เขาไม่ได้เป็นแบบนี้
นอนโลดครับ อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวคลิปแรกจะให้ดูคือมันทรมานมากเลยค่ะ
ครับก็ไม่เป็นไรคุณยายดีขึ้นแล้วเราก็ดีใจเนาะคุณยายตามสบายโลดนอนโลด โอ้ขอบคุณครับคุณยาย อะไรครับ
นี่ค่ะคลิปแรกที่ส่งวันแรกนี่ค่ะ
ครับนี่นะครับที่ไอ้เป็นส่งมาให้ดูว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างครับ
แต่ไม่ใช่วันแรก
ครับ
ที่ส่งไปคือล่าสุดอันนี้คือวันแรกค่ะ
ครับผม ครับผมอันนี้คุณยายก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
อันนี้ ค่ะ ทรมานมาก
อันนี้ฝากคุณยายนะครับผมฝากคุณยายให้คุณยายได้กินได้แข็งแรงเดี๋ยวลูกหลานไปโดนๆ
แม่ไหว้หรือยังนี่
มาแล้ว
ไหว้แล้วไหว้แล้วบอก นี่แหละที่ช่วยชีวิตแม่
นี่แหละครับ
ช่วยชีวิตยาย
ครับ ครับ
ยายบ้านก็ไม่มีอยู่
อันนี้เช่าเพิ่น
เขาออกค่าเช่าให้ค่ะ
อ๋อลูกชาย
ค่ะเฉพาะค่าเช่า
ก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันไปเนาะอันนี้คือเราอยู่ที่ไหนเนาะในอำเภอขุขันธ์
ค่ะ อำเภอขุขันธ์
ในตัวหลังโรงพักนะครับเนาะ
ค่ะ
หลังโรงพัก
หลังเฟสตำรวจค่ะ
ครับแต่ว่ามีท่านใดอยากจะช่วยเหลือคุณยายก็โทรหาผมก็ได้นะครับผ่านผมก็ได้ครับหรือว่าจะ
ช่วยแพมเพิร์สก็ได้ค่ะ
ใช้เพื่อนๆก็ได้
ค่ะ
บริหารจัดการผ่านผมก็จะง่ายกว่านะครับเนาะ เบอร์โทรก็คือ 0637899666 ครับผมลองโทรมาสอบถามได้ว่าจะฝากอะไรไม่ช่วยคุณยายยังไงเพราะบางทีเราผ่านไปผ่านมาบ่อยอยู่เนาะ
จ้ะ
เนาะ คุณยายแข็งแรงขึ้นแล้ว
เป็นไอ้
ครับ
เป็นของเกากลาตายยา
อ๋อ อ๋อครับอืม
ดีอย่างนี้
ครับ อืม นี่แหละครับก็คือ ที่มาเฉลยว่าคือผมพลาดไอ้คลิปแปลกว่าคือผมยังไม่เห็นรายละเอียดเนาะมีแต่เพื่อนส่งคลิปให้ดูเลยแต่ต่อเหมือนฝันเลย
เหมือนฝันเลย ค่ะเหมือนฝันตอนนี้ก็แทบจะไม่เชื่อเพราะว่า
อืม อืม อืม
หา ลูกยายน่ะ
อืม
ทั้งพี่นะพี่ๆนะเขาบอกว่าเก็บเงิน5,000ไว้ซื้อข้าวกินดีกว่า
อืม อืม
ทีนี้ เนาะ
ครับ
คือมัน
อืม
ถึงแม่จะอายุเยอะลูกก็ขอทำหน้าที่แม่
อืม ใช่ครับลูกก็
อยากให้หน้าที่ลูกอยากให้แม่มีอายุ
ทำ อืม ไปยาวๆครับ
ไปยาวๆได้อยู่กับลูก
ครับ
โดย ไม่คิดว่าตัวเองจะมีศักดิ์ศรีอะไรไม่คิด
ครับ
ขอให้แม่ได้อยู่แค่นี้ลูกก็พอใจแล้ว
ครับ ครับนะครับ ครับนี่แหละเนาะครับพี่น้องเนาะแล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณ น้องหมีอีกทีหนึ่ง
ก็ขอขอบคุณน้องอุ๋งอิง
เป็นสะพานเดือทำให้เรารู้จัก
ที่เป็นสะพานให้ป้าได้รู้จักศรีสะเกษสร้างบ้านถ้าไม่มีน้องอุ๋งอิง
ครับ
ป้ากับแม่ ก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอก
ครับ
เพราะว่า
เราไม่มีเงิน ไปเช่าออกซิเจนเขาครับ
ที่คิดอยู่ตอนนั้นก็คืออยากกระโดดตึกฆ่าตัวตายคิดได้แค่นี้
ครับ ครับ
ก็ ภายใน1 เดือนที่อยู่โรงพยาบาลเราจะอยู่กับแม่2 คน
ครับ
เราจะไม่มีเงินซื้อข้าว
อืม
คือพยาบาลก็ วันหนึ่งก็ประมาณ 5-6 รอบ
ครับ
ก็พยายามแล้วล่ะ
ครับ
แต่ก็คิดถึงแม่ถ้าเราตายแล้วใครจะเอาแม่ไปเผาที่ไหนล่ะ
แล้วลูกเราอีกสองอันนี้ลูกด้วยลายครับเนี่ย
ตรงนี้ก็ไม่ใช่บ้านเรา อันนี้หลาน
หลานอีกสองคนครับ นั่นแหละ สุดท้ายก็สะพานบุญจากน้องอุ้งอิง
แม่ขอบคุณน้องอุ๋งอิงหน่อย
เออ
กล้องอยู่นู่นจ้ะ
น้องอยู่ในกล้อง
แม่
ครับ ไม่เป็นไรครับคุณยาย
กล้องอยู่นู่นจ้ะ กล้องอยู่นู่นจ้ะขอบคุณน้องอุ๋งอิงก่อนยกมือด้วย
อ๋อ ยกมือโอ้โห
ครับ
จ้า
ช่วย
ครับ
รัก
ครับ
ช่วยแล้ว
ครับช่วยแล้วครับ อืม
น้องช่วยแล
อืม้
ว พ่อช้างก็ช่วยแล้ว
ครับผมอืม
และพ่อช้างด้วย
อืมครับผม
นี่ไงพ่อช้างแม่นี่นี่
ด้วยนะ
อืม
นี่นี่พ่อช้าง
พ่อช้าง
ครับผม
จ้า
เออรู้
นี้
อืม
เป็นญาติพ่อช้างจ้ะ
นี่เด้อ คุณยาย
จ้ะ
ทาง
จ้า
อันนี้คือช่วยให้ไปซื้อแพมเพิร์สซื้อกับข้าวกินเด้อครับ
ปลา
อือ
เออ
อันนี้อะไรแม่ นี่อะไร
หนังสืออะไรคือกับข้าว
ซื้อแพมเพิร์ส
คือคนอื่น
ครับ ครับเธอได้เปลี่ยนออกซิเจนด้วยบางส่วนเนาะ
อะไรอะไร
จ้า
ครับนี่แหละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เรามาเล่าสู่กันฟังครับเรื่องราวของชีวิตแต่ละคนเนาะเราเองก็ ทำหน้าที่ของเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งครับเราเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ว่ามีโอกาสแล้วก็ได้ช่วย
เอ้ยเอาฉลาดเออเอาฉลาด
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะอย่างน้อยให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นไป
จ้า ถ้าไม่มีน้องก็คง
ครับคิดไม่ออกอะไรไม่ออก
ไม่มีแม่ลูกมานั่งอยู่ตรงนี้หรอก
ครับ ครับ
แม้แต่จะตายยังไม่รู้จะเอาไปเผาตรงไหนเลย
ครับ นะครับ
ก็เกือบแล้วล่ะวันนั้นน่ะ
มาสองคน
มาสองคนครับอันนี้หลานชาย อันนี้ให้ครับ ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับคุณยาย
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณคุณยายตามสบายเลยครับผม
ป้าก็ คงต้องมีสักวันเนาะป้าจะไปตอบแทนบุญคุณ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เป็นจั่งใดพี่น้องผมก็เชื่อว่าพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนได้เบิ่งได้ฟังแล้วก็คือสิ น้ำตาไหลไปตามๆกันเนาะครับเนาะก็ ดีใจกับผู้ได้รับสิ่งดีๆจากน้องเนาะครับเนาะ ก็เหมือนซอยชุบชีวิตของคนคนหนึ่งที่หมดโอกาสแล้วก็ว่าได้ถ้าผมสิใช้คำว่านางฟ้าบนดินก็คือสิบ่เวอร์เกินไปเนาะครับเนาะคือน้องก็ซอยเหลือ ได้อีหลีเนาะครับเนาะก็ เป็นเรื่องที่ขนลุก เป็นเรื่องที่ชวนให้น้ำตาไหล ผู้ที่ลืมบ่ได้ก็คือศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะครับงานนี้ต้องยกให้ศรีสะเกษสร้างบ้านเนาะครับที่ เปรียบเสมือนตัวแทนที่ทำให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะครับก็บ่แม่นว่างานนี้เป็นงานแรกก็หลายๆงานที่เราได้เคยเบิ่งคลิปเบิ่งหยังมาที่ น้องไปช่วยเหลือคน แล้วก็มี ศรีสะเกษสร้างบ้านเป็นผู้ร่วมมืออีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็เป็นการแค่สิ่งดีๆมาสู่กันฟังเนาะครับเนาะก็ ขอขอบคุณแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนครับด้วยความฮักแพงแบ่งปันในสิ่งดีๆให้ซึ่งกันและกันก็ขอให้ทุกคน มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนครับผมสวัสดีครับ
ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจ พองยืนงง พอหัวหน้าวงเริ่มเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องในบ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา